เมื่อน้ำท่วมโลกจริงตามคำทำนายของกบค่ะ มนุษย์และสิ่งมีชีวิตน้อยใหญ่จึงต้องอยู่ร่วมกันเป็นเวลา 40 วัน และทั้งหมดนี้จะอยู่รอดได้หรือไม่ท่ามกลางความแตกต่างนะคะ ก็ต้องมาติดตามกันในภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่อง Raining Cats and Frogs ในวันฝนตกและกบพยากรณ์ที่จะนำมาฉายทางไทยเธียเตอร์คืนนี้ค่ะ
La mare des sapins. 38. La mare des hiboux.
Il n'y a plus l'ombre d'un doute.
คำทำนายของกบ ที่ว่าฝนจะตกหนักอย่างไม่ลืมหูลืมตาเป็น
Toutes vos mesures coïncident et correspondent à un ou deux jours
เวลา 40 วัน 40 คืนจนน้ำท่วมโลกทำให้ครอบครัวของทอมรวมถึงสัตว์หลากหลายสายพันธุ์ต้องหนีอุทกภัยครั้งใหญ่ในโรงนาลอยน้ำขนาดยักษ์ แม้มันฝรั่ง 28 ตันจะช่วยประทังความหิวของทุกชีวิตที่รอดตาย แต่ก็ไม่สามารถดับกระหายของสัตว์กินเนื้อได้ ความขัดแย้งเริ่มบานปลายจนทอมและลิลลี่ต้องประสานรอยร้าวทั้งหมดเพื่อความอยู่รอดของสัตว์ทุกสายพันธุ์
28 tonnes de patates. 28. À la casserole, mon poulet. 5 minutes et c'est prêt, les gars.
Raining Cats and Frogs เป็นภาพยนตร์แอนิเมชันฝรั่งเศสปี 2003 โดยได้แรงบันดาลใจจากเรือโนอาห์ที่ช่วยชีวิตคนและสัตว์จากเหตุการณ์น้ำท่วม โลกตามความเชื่อทางศาสนาคริสต์ด้วยลายเส้น
En tout cas, moi je vois rien.
ที่เป็นเอกลักษณ์
S'il y avait plus, quand est-ce qu'on va revenir sur la Terre, grand-père?
จากการใช้มือวาดอย่างพิถีพิถันผสานกับเนื้อหาลึกซึ้งสะท้อนการอยู่ร่วมกันของสิ่งมีชีวิต ที่แม้ดูแตกต่างแต่ก็สามารถอยู่ร่วมกันได้ หากพยายาม
Moi, je commence à en avoir marre.
ทำความเข้าใจและปรับตัวเข้าหากัน จึงทำให้แอนิเมชันเรื่องนี้ได้รับรางวัลจากหลายเวทีในปี 2004 รวมถึงเทศกาลภาพยนตร์แอนิเมชันนานาชาติ และเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเบอร์ลิน
Raining Cat and Frog ก็เป็นการ์ตูนที่เป็นการ์ตูนฝรั่งเศส ลายเส้นสวยงาม เหมือนจะเป็นการ์ตูนน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริง ๆ แล้วมันแฝงด้วยเรื่องของการที่คนแตกต่างกันจะมาอยู่ด้วยกันได้ยังไง คือ มันเหลือตั้งคำถามให้เด็ก อ่านเด็กเอ้ยไม่ใช่เด็กดู แล้วเด็กก็จะแบบ ยังไงดีอะ เหมือนปลูกฝังความคิดอะว่าโตขึ้นไปว่าเราต้องอยู่กับคนที่แบบแตกต่างจากเรา เราจะ treat เขายังไง แบบเป็นคนที่ไม่เหมือนเราเลย หรือว่าเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมโลกกับเราได้ แล้วเราต้องเอื้อเฟื้อเจือจานกันเพื่อให้เราอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย
ติดตามการต่อสู้กับภัยธรรมชาติที่จะทำให้คนและสัตว์ได้เห็นความสำคัญของสิ่งแวดล้อม และเรียนรู้ความหมายของมิตรภาพ ใน Raining Cats and Frogs ในวันฝนตกและกบพยากรณ์ไทยเธียเตอร์ 22 นาฬิกาคืนนี้ทางไทย PBS
กว่าจะออกมาเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องนี้นะคะ ทีมงานกว่า 200 คนก็ต้องใช้เวลาถึง 6 ปีค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะทุ่มเวลาให้กับการวาดภาพค่ะ เพราะว่าต้องวาดด้วยมือทั้งหมดไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์ ซึ่งกระบวนการนี้ก็กินเวลาไปถึง 2 ปีแล้วล่ะค่ะ คุณวันวิ